ドキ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 君の愛がズキュンドキュン走り出しドキュンドキュンかけてゆくよこんなレースは。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้าผลไม้อร่อยอร่อยจ้าเลขเข้ามาจ้า สนใจตัวไหนทำได้นะจ้า ไม่ซื้อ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 ก็อย่ายืนบังหน้าร้านจ้าปลาหมึกจ้าปลาหมึกจ้า กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมแมวดำเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Thai River Wonder นะครับ เกมจากค่าย PG เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามากับทุนหกร้อยสี่บาทนะครับมาลองจิ้มจิ้มกันดูนะอ่ะเดี๋ยวผมขอปรับเบ็ดแป๊บหนึ่งเอาไปที่ อ่าแปดบาทแล้วกันนะครับปุ๊บ นี่จิ้มไปทีปุ๊บอีกสักที ปุ๊บ เออ เกมนี้ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับมาไหมมาปุ๊บ อืม free spin จะมาไหมวันนี้โอเค scatter มาสองว่ะ scatter มาสองผักกาด ปุ๊บ อืม Y โอเค เค เคก็มา อ่าอันนี้อะไรอ่ะชมพู่เหรอ ปุ๊บ ผักกาด ปุ๊บ Y ว่ะ Y ว่ะคุณผู้ชม Q Q Q กับ Y อีกเอออย่างนั้น อืม บรรยากาศ ดีนะครับเกมนี้นะ มีเสียงแบบ เสียงเหมือนตลาดน้ำ ปลาหมึกมา ปุ๊บ อื้อหือ อื้อหือ Y มาดีว่ะคุณผู้ชมแต่ว่า scatter scatter ไม่ค่อยมาเลยนะ มาไหม มาไหมเออนั่นไงสองอ้าวไปมาแล้วก็ไป อืม เคเค เคเคมาโอเคเท่าไหร่ เท่าไหร่ Y สองปึ๊บโอ้ผักกาด ขอดีๆ ขอดีๆ ขอดีๆโอเคเคเคด้วย อืม อ่ะดูสิ ปลาหมึก ปลาหมึกแล้วอะไรโอ้โหเงียบเลยว่ะ มันเงียบแบบเคเค เค ขอดีๆมา ต้องมา โอ้โหเงียบ เนี่ยมันอย่างเงี้ยพอมาลองเกมใหม่ๆแล้วมันก็ไม่ค่อยแตกอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ดูดิ อ่ะหือ อะไรอะตะกี้เจ เจแล้วอะไร A Y โอ้โห ดูใช้คือเขาใช้ฟอนต์แบบดูยากโอ้ มา วาย อื้อหือ แจ๋วอยู่นะแจ๋วอยู่ แจ่มแมวอยู่ scatter scatter สอง มาอีกไหมโอเค วาย scatter ไม่มาแต่ วายมาโอเคมามาอยู่ข้างบนอะข้างบนอะล่วงลงมาดิ อ้าว ไม่ลงมา เสียดาย มา มาเออเกือบเต็มกระดาน scatter โอเคครับ สวยงาม ผักกาด เต็มบึง มาแตกต่อแตกต่อ scatter อะไรยังไม่เข้าขอแตกก่อน นะครับโอ้โหวาย มาดีว่ะคุณผู้ชมมาดีมาดี นะ ขายดีวันนี้คุณป้า big win นะครับสองร้อยหกบาท สวยงาม อ่าพร้อมเข้า free spin สิบสองครั้ง นะไป ปึ๊บ All silver turn into gold อ่าโอเคตัวสีเงินจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับมาจัดไปเลยมะม่วง เขียวเสวยมาสีเหลืองคิ้ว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 แตก อืม เงียบ เงียบ ปั๊บปั๊บมาแจมสิบก็ยังดี วาย อะไรอ่ะมะนาว ปึ๊บ เจ เจ เงียบเลยว่ะเออนี่อย่างนี้ แตกหน่อย อีกสามครั้ง คิ้วคิ้วเออแจม เอโอ้โห วายโอ้ปลาหมึกกับวายแจ๋ว คูณสิบ big win ครับ สุดยอด mega win ไปดิ สามร้อย สี่ร้อยซูเปอร์ ห้าร้อย ขึ้นหกไหมโอเคหกเจ็ดแปดเก้า พันห้าร้อยคุณผู้ชม สวยโลนอยู่นะ ฟิลิปปินส์เหลือสองอืมตะกี้อะไรมองไม่ทัน ห้าสิบหกคูณสิบเอ็ดนะครับอ่ามาอีกจัดมาจัดมาเอออย่างนั้น เออ โอเคกว่าไอ้หนูนรกเยอะ นะ จัดไปฟิลิปปินส์อีกรอบ สุดยอด นานแล้วนะครับเกมนี้จากค่าย PG นะมานานละแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย super mega win หกร้อยสิบหกบาทนะครับตอนนี้ยอดรวมเราอยู่ที่สามพัน สามพันกว่า ปึ๊บเคเคมาอีกสองคูณสิบห้า มา ครั้งสุดท้าย โอ้โห เอไม่มา สองพันสองร้อยสี่สิบสาม นะครับ สุดยอด เป็นไงอ่ะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก อืม จบไปที่ สามพันเจ็ดสิบสาม นะครับ กับเกม Thai River Wonder นะ ผมเบ็ดที่ แปด บาทนะครับ ทุน ทุนเท่าไหร่นะ <laughs> จำ จำทุนไม่ได้ ยังไงก็ ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ ลองไปเล่นดูนะ หรือว่าใครมีสูตรกดนะครับ แบบ เบ็ดที่เท่าไหร่แตกดีอะไรอย่างเงี้ย แนะนำผมได้นะครับ จะได้กลับมาเล่นอีกรอบนะครับกับเกมนี้ ช่วงนี้ผมพยายามจะเล่น หลายๆเกมหลายๆรูปแบบนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะ อยากให้เล่นเกมไหน หรือว่าใครชอบเกมนี้อยากเล่นก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แมวดำด้วยนะ ผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ